สวัสดีจ้า แฟนมีดโต้ตาแว่นทุกคน พ้อกับยายนงค์อีกแล้วค่ะ มา มื้อนี้ยายนงค์พามาเบิ่ง นี่ค่ะ มื้อนี้ยายนงค์พามาเบิ่งมีดบังตอ นี่ค่ะ ที่วางอยู่นี่ เดี๋ยวยายนงค์จับขึ้นมาให้เบิ่ง นี่ค่ะ จับไปเบิ่งใกล้ๆ นี่ มีดบังตอ เฮ็ดจากเหล็กแหนบ นี่ค่ะ ยายนงค์จัดให้เบิ่ง ลักษณะ นี่ค่ะ คือมีดบังตอเฮ็ดจากเหล็กแหนบ นี่ค่ะ 3 คูณ 8 นิ้ว นี่ 3 คูณ 8 นิ้วนี่ค่ะ ตั้งแต่ปลายถึง นี่ค่ะ ตั้งแต่ปลายถึงตรงนี้ค่ะ แต่ปลายมีด แต่ปลายใบมีดถึงตรงนี้ 8 นิ้ว 3 คูณ 8 นิ้ว ราคา 300 บาท มีดบังตออันนี้ 3 คูณ 8 นิ้ว ราคา 300 บาทเด้อพี่น้องนี่ เบิ่ง เฮ็ดจากเหล็กแหนบ ทุกอย่างที่เฮ็ด ตาแว่นเฮ็ดออกมานี่ เฮ็ดจากเหล็กแหนบทุกชิ้นงานทุกอย่างเลย มีดบังตออันนี้ก็เฮ็ดจากเหล็กแหนบ รับประกันคุณภาพ รับประกันความคม นี่ค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งไว้ว่าสิเอาไปสับกระดูกหมู เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดว่าให้ซุบสับกระดูกหมูได้เด้อยายนงค์ ว่าซั่น ยายนงค์จัดให้แล้วเด้อลูกค้า นี่ค่ะ บ่แม่นแต่สับกระดูกหมูเด้อค่ะ มีดบังตอใช้งานได้สารพัดประโยชน์ ใช้งานได้ทุกอย่างทุกแนวที่เฮาอยากฟันเนาะ นี่ ฟันไม้ไผ่ ฟันไม้หยังก็ได้ นี่ เฮ็ดฝานบักหุ่ง ฝานบักหุ่ง ยำบักหุ่ง ตำบักหุ่งก็ได้เนาะ ฝานเปลือกบักหุ่งแล้วก็เอาบักหุ่งไปตำได้ ฝักลาบ ฝักเนื้อ ฝักเนื้อไปเฮ็ดลาบ ฟันกระดูกไก่ กระดูกหมู ได้ทุกอย่างทุกแนวที่เฮาอยากเฮ็ด สารพัดประโยชน์ มีดบังตอนี่ แล้วแต่ลูกค้าอยากเฮ็ดแนวใด เฮ็ดได้หมด รับประกันคุณภาพ ความคม ความเข้าบ่ต้องเว้าถึง นี่ค่ะ คมกริบ ลูกค้า พี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีดบังตอ ไว้แต่ฟันกระดูกหมู กระดูกไก่ ไปแต่ซอยเนื้อ ลาบ ก็โทรมาได้ที่ 093-496-3852 โทรมาหาตาแว่นยายนงได้เด้อค่ะ โทรมาว่าอยากได้มีดบังตอ ไว้เฮ็ดกับข้าว ฟันฟืน ฟันหยังก็ได้เนาะ นี่ ถ้าอยากได้ก็โทรมาได้ เบิ่งแล้ว เห็นแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาแว่นนำแน่เด้อค่ะ พี่น้อง พี่น้องเป็นตาแว่นอยู่ได้ก็เพราะกำลังใจจากพี่จากน้องเฮานี่ละ พี่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมา นี่ ยายนงก็ขอบคุณพี่น้อง แฟนทางใกล้ทางไกลทุกคนที่อุดหนุน ที่เป็นกำลังใจให้กันเรื่อยมา พี่น้องเบิ่งแล้ว เห็นแล้วอยากได้ก็โทรมาได้ หรือส่งข้อความ หรือส่งทางข้อความมา ข้อความมาทางมีดโต้ตาแว่นได้เด้อค่ะ นี่ ถ้าบ่โทรมาก็ส่งข้อความมา หรืออยากได้ทรงใดก็ถ่ายรูปมา ตาแว่นเฮ็ดให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการ อยากได้มีดบังตอก็มีมีดบังตอแบบมีดเฮ็ดมีดแล่มัน อยากได้มีดแล่สามเหลี่ยม มีดแล่คางหมู ก็มีหลายทรงเนาะ อยากได้ทรงไหนก็ถ่ายรูปมา ให้ยายนงจัดให้ได้หมดค่ะ นี่ มื้อนี้ยายนงก็พามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาแว่นนำแน่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ยายนงก็พามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะ มื้ออื่น อย่าลืมเด้อค่ะ พี่น้อง มื้ออื่นอย่าลืมติดตาม ว่ายายนงสิพามาเบิ่งอันใดอีก สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า